สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูง Channel นะคะ ไปดูบรรยากาศเก็บข้าว ใส่กระสอบ อืม มันดูมาน้อยนับดาว น้องทำอะไร หนูทำอะไร ตื่นแล้วเหรอคะ เฮ้ยตื่นแล้วเหรอลูก โอ้ย ตื่นแล้วกินอะไร อ๋อ กินข้าวขาหม้อ แบบนี้เลยเหรอลูก ฮะ
กลืนกลืน
วายอร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย ข้าวเปล่าเนี่ยนะลูก โอ้ย
มันยาก
โอ้มันมากกินข้าวเปล่าเลย น้องอะไรนี่ติดเนี่ย
สบาย
อันนี้เหรอ น้ำตามันแห้งเหรอ มันเลยเป็น
มันให้
อ้าวเป็นตัวให้
ห่วนปั๊ม
แม่อุ้ยนี่น่าเนี่ยแม่อุ้ยตักเลยนี่
ห่วนปั๊มมัน
นี่นี่อ้ำเออ
เก่งมากตบมือค่ะ
เก่งจังเลย
ตบมือตบมือ เออเออก็ปล่อยช้อนกันดิลูก
ห่วนปั๊ม
เบิ้งเบิ้ง มาบุ้ยเสียเพื่อนเนี่ย
คำอยากลิ้นอยู่ในนั้น
แล้วอุ้ยเราเมียได้จับจับมาห้องไหน
อันนั้นไปเอาเตือนเข้าอ่ะ
เออกะใครได้แล้วผู้นึงขี้ผู้นึงอยู่ แม่ทำแม่คนน้อยเนาะขี้ก็ดิ
ป้าดลม
คลิปไหมคลิปจะจ้อไปคนนึงอยู่คนนึงขึ้น
ลมคักลมแน่ น้อง
เอาลิ้นเข้าหูเรา
น้องเอ้ย พอแล้วลูก โอ้ย
เบิ้งเบิ้งเบิ้งแม่อุ้ยตักเลยเบิ้งเอาออกสะก่อน
ก็ดี
เอ๊ะแบบนี้บ่สะก่อนดีดี
โอ้ยลมเย็นแท้
ตักนะ
โอ้ย
ตักกินไปนี่อุ้ยตักมาเสียมานี่นี่นี่ตักไป
ตากดีๆดีลูก
นี่เอาจับ
กินข้าวแล้วตื่นจุกเจ้า
เอามากล้วย
โอ้
เออ
เอาผลอะไร
กิน
ย่างกินข้าว
โอ้น้องกินข้าวเหรอคะ
อร่อย โอ้ย
ตะพีก็น่ะ
เก่ง <laughs> เป็นตาอ้วนอ้าวปงบะหนู หนูก็จะมาห้าวเสื้อน้องไหมเหรอ
เบิ้งเบิ้งเอ้ยเบิ้งเข้าเฮียพุ่นน่ะสุเปล่ากลืนสะก่อนกลืนสะก่อน
อมแล้วนะโอ้ย
ตีเขานี่เลยนะ
ไปแม่ไปแม่เอาสีบ่อีวงอีบ้า
กลืนสะก่อน
เกินก่อนลูกเกินก่อน
มันว่ากินน้ำน้ำโค้กหรือเบียร์เบาเออคนนี้เราต่อขึ้นว่า เอามาเมื่อเลยเบาเบียร์กับน้ำโค้กว่าจะมันกินหลาย
อ่ะคือไปทางพุ้นมาปาพาไปตือ
ไปซอกรถน้อย
โอ้ คนเข้าเลย
อืม
เออ น้องไม่ทำนะน้องไม่ได้ใส่รองเท้ารองเท้าน้องอยู่ไหน
จุ๊ง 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 จุ๊ง
อืม หน้าเปื้อนหน้าดำ
จุ๊ง
ดีๆลูกดีๆไม่เอารองเท้าน้องอยู่ไหน ใส่รองเท้าก่อนไหม
มาดิ
รองเท้าหนูอยู่ไหนไปเร็วน่ะสีชมพูอ่ะลูกเออนั่นแหละ อาใส่ให้ถูกเออนั่นใส่เก่งมากใส่ดีๆไหมแม่ช่วยไหม มาให้แม่ช่วยมา รอพี่พีเคไปเอาจักรยานลูกรอค่ะ รอค่ะ อุ้ยเล่นพุ่นนะซนเสื้อผงเสื้อผ้า ดำเบิดพี่พีเคไปเอาจักรยานลูก น้องมานี่มาโอ้ยหนาว ลม ไม่ไปรถรถ
รถรถลูกรถ
รถมา
เอาไปจอดฝั่งนู้นนะหมา
ไม่ไม่ไม่ไปไม่ไปพี่พีเคมาหาน้องนี่ไง รถ
น้าดาว เอาไปจอดนู้น
รถลูกรถเห็นไหมน่ะ
เย้
มานี่มานี่พี่พีเคไปตรงนู้นพี่พีเคเอารถไปจอดไปเดินไปตรงนู้น เดินไปตรงนู้นลูกพี่พีเคเอารถไปจอดเดินไปตรงนู้นเออเดินไป เดินตรงไป เดินตรงไป เดินเดิน เดินไปเดินไป ซ้ายขวาซ้าย โอ้ยไก่กัน ไปเดินไปพี่หน่อยพี่พีเคอยู่นู้น เดินรอตรงนี้แหละน้องอ่ะน้องรอตรงนี้นี่เดี๋ยวพี่เคเดินมา เดี๋ยวพี่เคเดินมาลูกรอรอรอ รอ ไปไหน ไปไหน เดินเดินตึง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  เนี่ยพี่พีเคเอารถมาจอดลูก ย้ายแล้วแล้วไปแล้ว มาเบิ้งนอนเอาคะแนนไปเงี้ยวก่อนยางกับแม่ไหม ไปไหมคะ ขึ้นรถ ขึ้นรถ ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นน่ะ ให้ยายแก่ละโอ้ ให้แก่ล้างหน้าให้หน่อย
นกยูง
ล้างหน้าหน่อยยาย
ถ้าเราไปสิ
ไปเอาล้อไปเอายาง
เรายุ่งไป
เออ
เปล่า
ห้ามเล่นนะลูก พอแล้วพอแล้ว
ตังตังเขาจะตายแล้วเขาหนีโคตรกา ไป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 
ไป
ถ้าใครหนี
ไปขึ้นรถกับแม่เลย
ไปขึ้นรถกับแม่ปะ
ไปแล้วเข้าไป
เดี๋ยวแม่จะพาไปโลตัสด้วยลูกปะ
คอมโบมตุย
มาแล้วแม่ย้ายมาแล้วแม่
ไปแล้วแม่ไปแล้วแม่
นี่ทำไมกระบองเหล็กมันถูกจังอ่ะ
น้องแม่จะไปขี่รถใหญ่นะ
ไปไปเช็ดนะ
เออแม่จะพาไปโลตัสด้วย
bye bye พี่ก่อน bye bye พี่เคก่อนไปโลตัสไป bye bye
จบ โอเค โอเค
ไปไปไป
โอ้ยลมหนาวมากค่ะทุกคนดูเฮ้ย คุณน่ะ ลมโพดลมโพ เบิ่งรถค่ะ หนาวมาก อยากจะนอนตุ่มประหมอย่างเดียวเด้อพี่น้อง หนาวเกิน มาเร็วมาเร็ว ชึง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 เต้นเร็วชึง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  จึงจึงเหรอแม่